ขอขอบคุณทุกท่านที่มานะครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนมากๆนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับชีวิตผมมากนะครับ เมื่อไม่นานมานี้เพื่อนของผมนะครับมิสเตอร์จอห์นที่อยู่นั่นนะครับเดี๋ยวสักแป๊บนึงผมจะพูดภาษาอังกฤษนิดหนึ่งก็แนะนำให้ผมรู้จักกับคุณดีนที่อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตอนแรกผมคิดว่าจะแค่แบบว่าให้สนับสนุนจัดมวย แต่วันหนึ่งผมได้มาดูที่นี่ผมไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าที่โรงแรมแห่งนี้มีค่ายมวยที่ดีอย่างมาก เป็นมาตรฐานระดับเรียกว่าโลกทีเดียว นี่คือความตั้งใจของผมกับลูกน้องผมที่มีอยู่นี่นะครับ ที่จะเปิดค่ายมวยนี่มานานแล้ว ไอเดียที่เปิดค่ายมวยนี่นะพอผมมาเห็นที่นี่แล้วผมมีความรู้สึกโอ้โหนี่เหมาะมาก เพราะอยู่หนึ่งอยู่ใจกลางเมืองนะฮะ และเป็นโอกาสที่ดีมากที่มวยไทยของเรานั้นจะไปสู่สากลได้เยอะมากยิ่งขึ้น เพราะว่า ด้วยการร่วมมือของไม่ว่าจะเป็นโรงแรม Ambassador นี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ คือ Five Star Hotel อยู่แล้วนะครับ มีทาง FBT นะครับ แล้วก็ทาง คุณทรงชัยรัตนบันลูกสาวของท่านเนี่ยนะครับ ผมเองก็ได้เคยพบเป็นการส่วนตัวเนิ่นนานแล้ว นี่เป็นเรื่องที่ดีมากที่จะนำพาศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเรานั้นให้ ไปสู่สายตาชาวโลกได้มากยิ่งขึ้น เท่าที่เราได้ปรึกษากันนะครับ นั่นก็คือเราจะจัดมวยเนี่ยนะฮะโลโซมวยไทยไฟเนี่ยนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งถูกไหมฮะ แล้วเราจะมีการ broadcast ก็คือการถ่ายทอดเนี่ยไปที่ True Vision Discovery Channel แล้วก็มีที่พัทยาทีวี แล้วก็ที่ภูเก็ตทีวีด้วย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะถูก เรียกว่าสื่อออกไปสู่ในสายตาของชาวโลกนี้ เป็นเรื่องที่ดีอย่างมาก ผมเองนั้นได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศก็ดี หรือว่าไปทัวร์ที่ต่างประเทศนี่บ่อยมากศิลปะแม่ไม้มวยไทยนั้นเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติสนใจอย่างมาก และเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากที่มีโรงแรมแห่งนี้ได้เปิดคอร์สที่เรียนมวยด้วยใช่ไหมฮะ อันนั้นหมายถึง ชาวต่างชาติที่สนใจจะร่ำเรียนมวยไทยนั้นก็สามารถมาที่นี่ได้ การแถลงข่าวครั้งนี้นั่นคือการจัดอีเวนต์ครั้งนี้ก่อนนะครับ และในอนาคตใกล้นี้หลังจากที่เราได้พูดถึงเรื่องMOU เสร็จแล้วนั้น ผมจะมาเปิดค่ายมวยที่นี่ด้วย อันนี้ผมลงอย่างเต็มที่เพราะผมเองนั้นก็ หลาย ๆ ท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเราเองได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็น้ำผมจะนำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีอยู่นั้น สนับสนุนนะครับ การชกทุกครั้งแล้วก็จะทำให้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนั้นไปสู่สายตาชาวโลกให้ดีที่สุด ขอบคุณมากครับ